ฮะเจ็บ เจ็บอะไร
โอ๊ยตาย
เฮ้ยเฮ้ยตกมาตกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกมา เฮ้ยตก โอ้โห
อันนั้นอะชิ้นนั้นอะอร่อยสุด ก็น้องกินไปนิดนึง
ฮะ ก็ม้ามันวิ่งแรงเอาขี่เบาๆ ขี่เบาๆ
คิดว่า มาม่าขอ
ม้าตกหลุมม้าตกหลุม
โอ้ยแข็งอ่ะ
ตกหลุม
ไม่เอาไม่ให้ตังค์เลย
ยัง ไปแล้วไปขี่แรงแล้ว
อ้าวอม ลำไยอยู่ในปาก ให้หลานให้ลำไยก่อน
เฮ้ย มา ขี่อะไร ขึ้นไปเกาะบนต้นไม้
ให้ลำไยมันออกจากปากก่อน มันจะมีถุงน้ำส้มอีกเห็นบอก น้ำส้มอยู่ตรงปลายตีนน่ะ แช่ตู้เย็นไว้อะเออหิวกินนั่นนี่ มีมันมี ฟักทอง เม็ดฟักทองด้วย
ตาหรือหลานที่เหนื่อย แล้วมันก็มองตัวเองในจอ มันเป็นจะปิด